เธออย่ามัวแต่มองน้องกูเลยเปรตเลย สว่างขึ้นมารุ่งเช้าพ่อมาเยี่ยมอีทานวันเจอพวกมึงมันแดกหมดไม่เหลือสักตัวนึง อ๋อเล่นมึงไม่บอกว่ายักษ์พอมึงกินมึงห้ามเลยห้ามไม่ได้หรอก เมืองยักษ์ลูกยักษ์ดื้อพ่อไม่ได้พ่อต้องการอะไรต้องให้มันฉะนั้นมันเรียกยักษ์อื่นมาตีกูตาย แล้วไม่บอกเดี๋ยวเมืองมนุษย์บอกพวกมึงไม่มาดิช่วย ช่วยแหละเปียก สินค้านี้ซื้อแล้วไม่รับคืนดิ กลัวเตี้ยตายมึง อ้าวแต่มึงจะรักษายังไงมายืนมองไง แปลกใจที่มนุษย์มาเกิดในเมืองยักษ์และเหมือนมนุษย์เหมือนพวกมึงนั่นแหละ จะถามประวัติความเจ็บป่วยสักหน่อยถามว่าไง ทานวันตอนเริ่มป่วยมันเป็นอะไรอ๋อกูผิดหวังแล้วไอ้เปรต กูคิดว่ามึงจะเป็นหมอดีหมอเก่งมาถามบ้าๆตอนเริ่มป่วยมันก็เป็นไข้สิ มันเป็นอะไรอ่ะ ก็ใช่มันเป็นไข้เลยเพราะอะไรเพราะมันไม่สบาย ใช้ไก่รู้วันไหน บุญน้ำบุญน้ำ ทำไมกูตรวจเอง มึงมาได้ไหมไม่ค่อยยาวว่าปลายม่วง บัดเปลือโอ้ แล้วไม่ค่อยพนโดม่วงแล้วมึงอีค่อยเปลือกูแม่ใจไปค่อยรู้ม่วงยำ ไม่ค่อยยาวว่าโดม่วงก็น่านอนลงแล้วยังค่อยไม่ตึงไม่จะมันยาวเด็กมึง คุยตรวจเอง ถ้าบ่เปลือคือเราต้องรู้ประวัติว่าความเจ็บป่วยมันเริ่มมาจากอันไหนจะได้รู้ จะได้รักษาได้ตรงโรค บอกจากกูตรวจเอง เอามาเข้าไหมเปลี่ยนหม้อ หม้อนู่นไม่เจียวชาน นี่น้องมึงบ่ยิ่งใช่นี่มันยิ่งตั้งแต่เกิดแล้วนี่กูรู้โอ้ยอดไว้มึงรู้ได้ไงวะ <laughs> ใช่น้องกูเป็นผู้หญิงตั้งแต่มันเกิดอ๋อมันต้องรุ่นนี้ดอกก็ปอบกัน ค่อยวันตุกคอแห่งเดียวกัน เลือดเชื้อเลยน้องมึงพึ่งไข้ผมไม่บายนี่ใช่มันเพิ่งเป็นไข้เมื่อมันไม่สบายตอนแรกมันบายบายอยู่มันไม่ใช่ไข้นั่นน่ะสิทำไมมึงรู้อ่ะหมออยากกว่าป้าอยาก มึงพอจะรู้แล้วว่าวันที่มันไม่บายเป็นไข้ มันกินอะไรตกใจไรเห็นไรเคยทำไรมันมั่ง โอ้ลืม ยักษ์ไม่มีอดีตยักษ์ไม่มีอนาคตไอ้เดี๋ยวนี้สบายก็พอแล้ว ของที่ผ่านมานี่กูลืม แล้วกูสิ่งที่ลืมไม่หมอเปียกกูนึกไม่ออก เหมือนกับกูทำไมกูก้องที่นึกไม่ออกกูลืมโอ้เหมือนกันเลยนะเรา มึงค่อยๆคิดเลย คิดไปกี่วันกี่วันเนี่ยจนถึงวันมันคลายมึงอย่าคิดทีเดียว นะ อ๋อกูนึกออกแล้วแต่มึงนึกออกกูรู้ว่ามึงจำได้ใช่กูเพิ่งจำได้มันนึกออกโอ้นี่หมอเทวดาจริงๆเว้ย พักทำไรนี่คนเราเกณฑ์ เปรตในเมืองมนุษย์กว่าป้ามามีกาในเมืองยักษ์ ก็เหมือนกี้มึงไงมึงไม่เอาแล้วว่ามู่ชอบเออจริง มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ วันนั้นมียักษ์กลุ่มหนึ่ง ต้องการจะยึดอำนาจพ่อเพลิงกัน วางแผนปรุงอาหารที่พ่อโปรดปรานคือต้มยำช้าง เชิญพ่อไปกิน ไม่ต้องเล่ากูรู้แล้วมึงรู้ได้ไงกูยังเล่าไม่จบกูรู้กูหม้อ มึงรู้ว่าไง ต้มยำช้างดียักษ์ ปรุงเพื่อให้พ่อมึงกินนั่นใส่ยาพิษลงไปด้วย เพื่อใจพ่อมึงกินยาพิษโอ้โหกูกลัวแล้วหมอเอ้ย ทำไมมึงรู้อย่างนี้มันตายเห็นจริงๆกูกลัวแล้วไปลุกไปนั่งอย่าดื้อนะครับ ไปลุกไปครับโอ้โหมันรู้ทุกอย่าง กูทำเพื่อได้สักกันกันนะรุ่นนี้ และพวกอย่างนั้นมีทรยศกันเองมาเอาเรื่องความลับมาบอกผมใช่ แล้วพ่อก็เลยจับไอ้พวกยักษ์ทั้งกลุ่มนั้น ไปยืนเรียงแถวในท้องพระโรงหลวงและเอากระบองตีกระบาลหัวกระแบะใช่หัวกระแบะ เลือดสมองกระจุยกระจายอีทานวันมันเห็นมันตกใจเสียงคำรามของพ่อที่ขู่ชาวยักษ์ดังเหมือนฟ้าผ่าเลยได้ยินถึงบ้านเราเออใช่ได้ยินเนอะเออ ได้ยินว่าไงอ่าเฮ้ฮ่าเฮ้ไม่ใช่ ดังว่าไอ้ แสดงว่ามึงจำได้จริงกูก็ได้ยินแบบนั้นใช่ถูกต้อง อย่าแหมแปลแล้วก็จะมือลบ ยักษ์ที่ยกไอ้เปรตนี่ยักษ์อี ตาตะวันตั้งแต่นั้นเห็นพ่อแล้วมันจะเป็นลมชัก ได้ยินพวกยักษ์หัวเราะหรือคำรามเสียงมันจะเป็นลมแต่พอได้ยินเสียงมนุษย์มันฟื้น อ๋อผมนึกออกแล้วพี่แก้วอาจารย์เคยสอนใช่ไหม เสียงมนุษย์เป็นเสียงหวานเป็นเสียงของธรรมะ เสียงยักษ์คือเสียงหยาบกร้านเสียงกิเลสเสียงของความดุร้าย เสียงร้องไห้ของมนุษย์น่ะ ทำให้แสงตะวันไอ้ทานตะวันมันฟื้น จึงเลยทำเพื่อครับ พวกเราเคยร้องเพลงเป็นบ้าง เสียงเพลงนี่เป็นเสียงที่หวานผู้แก้วร้องเพลงสักเพลงร้องเพลงอะไร เจอก็นึกไม่ตกเลยเนี่ยกูกลัวแต่ยักษ์อีมาอย่างเดียว นี่ไม่รู้เจอไรแล้วมันนี่กูก็แล้วน้องเปียกฮะพี่ล่วงเจอไรแล้ววะในบัตรประชาชนพงพอเงี้ยว่าจำไม่ได้ มึงเหมือนนั้นแล้วพอหนังรวมวงพอตั้งไกวเช็คมึงจำได้ไอ้ดอกแก๊สหมากองมึงหมดแก๊สมึงไม่เอา เปียกพอจะร้องเพลงอะไรได้ไหม ร้องเพลงอะไรอะไรก็ได้ ให้เป็นเสียงหวานหวานใต้ดีแล้วต้องบอกว่านี่หมอเทวดามาแล้ว ทานตะวันตื่นเถอะ มากินหมอกินยาหมอเทวดา เอา โอ้ มึงจะทำไงมึงอย่าเจ้าถอยหลังไปนิดนึงอะไรนะถอยหลัง ถอยทำไมกูสั่งนี่มึงไม่ต้องมาย้อนนี่มึงถอยหลังไป นี่ยื่นมือดิไปเลย ยื่นมือดิ มึงอยู่นั่นนะแต่กูไม่เรียกด้วยกรณีได้มึงอย่าเข้ามาเด็ดขาด ไอ้จักหูละกูครับครับครับ เรียบร้อยแล้วเปียกเรียบร้อยแล้ว ทำไมอะเปียกมันถอยหลังไหมมันดีตีเอาเลย เราเล่นประกาศบอนไม่หนูยัดมึงอย่ายืนใต้กิ่งจิกเด็ดขาดที่นั่นเพื่อพอ มวดมาเจ้งพรีตกใจลืมนึกว่าโล่งกลุ่มใจลุกขึ้นยืนจนกิ่งจิกหนังย้องก็ครูปกรณ์แม่แน่ เปียกมันฉลาด โบไม่ สาวเอ้ยโอแม่ทาน ตะวัน สาวเอ๋ย แม่ทาน ตะวัน ลืมตา คุยกัน สักหน่อย โอ้ เนื้อกลอ บอกสาวน้อย นี่หมอเทวดา เจ้าได้ยินเสียงพี่ไม่นอน หากได้ยินลืมตาขึ้นมองหน้า นี่แหละหมอ เทวดา จากฟากฟ้า นำยา มาช่วยน้อง เสียงใครนะชักไปรอบรอบริงเหลือเกิน หมอเทวดามาช่วยฉันแล้วเฮ้ยน้องกูพูดได้แล้วเว้ยอย่าจ้าไว้สู้ก่อน โอ้ ละเนอ ได้ยินไหม แม่ หลอด ลืมตาลืมตามองหน้าหมอ แต่นะบางอ่อน กินยาเสียก่อน แล้วน้อง ไม่สบาย หมอเทวดา เสียงไปรอบรอบเพลงหน้าตาของหล่อมากพี่หมอ ฮะ พี่แสงตะวัน อีทานตะวัน ไอ้หมอบัดซบ พวกมึงวางแผนการกันมาอย่างแนบเนียน เพื่อจะมาทำลายชีวิตน้องกู ทำไงดีกูสับให้เป็นชิ้นๆกูสั่งให้มึงเข้าเหมือ ตกลงกันแล้วแต่โครด้วยกรณีใดก็ตามแต่กูไม่เรียกมึงอย่าเข้าแล้วน้องกูมันไม่มีลมหายใจชีพจรไม่เต้นแล้วแล้วกูรักษาเสร็จแล้ว แม่มจัด กินนะกินกูกินเลยกินกิน มึงขวางไฟแช็กยังไม่ก่อไฟมึงออกไฟพร้อมมาจุด จัดเปรตจริงเรอจริงๆแล้วน้องกูล่ะ แต่กูรักษาเสร็จแล้วมันไม่หายใจแล้ว มึงไปเมืองมนุษย์มึงเคยเห็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เปล่าเคยเห็น รถมอเตอร์ไซค์คันไหนติดเครื่องแล้วดับไม่ได้อันเสียนั่นไอ้เปรตไม่ใช่เครื่องติดแล้วดีมันต้องดับได้ ดับแล้วติดได้ติดแล้วดับได้ นี่เมื่อแต่ครูกูทำให้มันยื่นขึ้นมาคุยกันแล้วยิ้มกันแล้ว แต่กูทำให้ตาย แต่มึงก้าวมาคุยทำให้เป็นครับขึ้นมา มันเป็นได้ไปเหรออ้าว ก็กูหลังทีเวลากูทำให้เป็นแกล้งแทงหนังสือพิมพ์รู้พลุด ลาเก็บไว้ไม่ใช่กูทำให้นวลมวนได้มันนมจาก มึงไหวเลย กูต้องมึงกูว่ากูมึงต้องคิดอุบาทว่าดออ่ะ กูไม่แรงทีไม่แรงก็คิดว่าป้าที่ว่าไม่คิด ไม่บอด เลยไรเปียกลิ้นกูเลยเปรตเด้อ แล้วมันแต่งหนังสือพิมพ์รู้แล้วไม่รู้เพื่อน้ำลายทุกมันพองกันเออใช่เว้ย กูนึกแล้วไอ้พี่นี่ต้องนึกออกไปดิ มึงก็มึงรักษาเองรักษาตะกันนั้น ขอโทษหมอไปครับ โล่งใจผมคิดว่าต้องเสร็จแน่แล้วเปียกเก่งจริง หรือมาได้เหมือนเราเล่นพวกแดงแล้วก็ไปกลัวเพื่อนใหญ่ก็ตาย ที่มันใหญ่มันมีแต่มันใหญ่อีกเรานี่ หวนมันลงเล่อันดามันกูลงก็ปะป้าเลยเว้ยกูก็ไม่วิ่งนี่ และในไรพวกแดง แต่ตกลงได้ตังโกได้เปลือก็พาไว้ลังคาแดงในเปเดอร์ลงพลือขึ้นเล่อันดามันนะมันกระบากูกระบานะ แล้วเมื่อกี้มันลุกขึ้นแล้วใช่ไหมเออแล้วมันล้มได้ไง พอกูยิ้มล้มตึงเลย อ๋อน้องบุญนำปีนึกออกแล้วทำไมอ่ะ เราตั้งชื่อหม้อพิษทำไมอ่ะหม้อเทวดาเลยน้องเปียกกัน เสียงเพลงมันปลอจริงเนี่ยเป็นหม้อเทวดาแต่ว่าหน้ามันแรงคายนี่ อย่าว่าแต่คนเนี่ยว่าลูกยักษ์ไปบ้านไปหาประกัดเดี๋ยวก็ประกัด แม่ควายนอนหน้ามันเห็นป่าโลกแหลนเลย แต่เสียงมันดีอ่ะปันนี้ปันนี้เอาปันนี้น้องทำไมอ่ะเอาหน้าน้องบุญนำ ถึงไอ้เปียกโยกข้างล่างให้เปียกร้องเพลง แต่เตะใหญ่มันหล่อหน้าไปคือเอาแต่น้ำเทกันกากเปล่าเราไม่ใช่กัน ได้เหรอได้พูดลองดูดิ น้องเปียกก็มีทางเดียวแล้ว น้องเปียกอยู่ล่างน้องบุญนำนะแล้วมึงร้องเพลงอยู่ข้างล่างมึงอย่าหล่อหน้าไปหลงอย่าเก้น เอาแต่เจียงนี่น้องเอาแต่น้ำถีมันกากเปล่าไม่เอานะ มาร้อยมันกับมึงไงกูพ่อนเลยตะเบียนติดเพื่อน เมมป้อนชุดไม่รู้มันโอนได้ไหม มันไม่มีทางอื่นแล้วนะเปียกแต่ส่วนมากคนเราไม่ใจรู้จักผู้มีพระคุณ เพื่อ มึงแหละคนกินแกงทีเคยครอบคุณกาเปล่าไหม ก็พาเต้คนหน้าไว้มากวัดกัน เอานะฉันไม่ลืมผู้มีพระคุณ คิดถึงกาเปล่ามั้งนั่น พูดกับกูไอ้เรามาด้วยกันอ๋อลืมอ่ะเหมือนนี้แล้ว ข้าวไปตั้ง อ้าวทำไมอ่ะมึงอยู่เฉยๆแต่ มึงคอยขวางเวลากูเรียกดู ทำไงไอ้เปียก เอาผู้ป่วยเข้ามา ยกกอดเข้ามาแค่นี้เหรอ จับเขา จับตรงไหนแล้ว ไอ้คนยิ่งแบบใจตรงไหนแหละแม่โผล่ชอบตั้งล้อมใจช่วยตรงไหนนวลเพ่ กูแต่เล็กนอนที่บ้านนั้นก็ลูกคนเดียวนี่พอกับปลามีจูบกูอ้อมกูแล้วมิ้นเล่าอีไตนี่ แม่พอวันเย็นอาบน้ำตาแป้งอ้อมกูนอนกอดแม่ กูแกล้งพ่อนี่ ปากกูดูดนมข้างนึงกูจับไปกูไม่ให้พ่อยุ่งนี่ แต่พอว่าเปลือกคิดกูพอไอ้ เพียกเอ้ยพอจับมั่งแต่ลูกกูซื้อเองแล้วนี่เครื่องนี้อ่อนแล้ว กอดก็เลยกอดเลย โอ้โหดึงมาเลย กอดได้แน่ในวันนั้นแหละ นิ่มเหลือเกินนะ มึง กอดกันแล้วกอดให้ชิดเหมือนนิดก่อน มุกไอ้ตรงแก้มเลยเว้ย ฮะไอ้มุกตรงแก้มนี่อยู่วัดนานทำไรไม่เป็นปึ๊ด มึงแหละมาวัดตัวโป้ปีนเบี้ยขึ้นเปล่าหัวเป้ ซอยไม่ใช่มันรู้นี่ว่าเปล่ามาอยู่ไหนกูรำคาญกว่ามึงลงก่อนไอ้ป้าดำมากูทำให้แลก่อน ทำเมีย ทำไมจับเรามาไม่ปลื้มพ่อก็ยืนแลแกว่าเพื่อการศึกษาวะอ่ะ กอดกันไปเลย ได้ไหมนั่นแหละมึงกอดแบบร่างกูไปเยี่ยวเดี๋ยวมาอ๋อ ลอง ไหม อีก ที เพื่อมีตา ดึงน้องนางเข้า มาใกล้ ไล่หมอยา หอมแก้มเธอนั้นสักนิด จุมพิษ อีกสักครั้ง น้ำทีก็บายใจจัง กากพร้าวเริ่มมีปัญหา ทานตะวัน ทานตะวัน ค่ะ ลืมตาลืมตาดูกันสักหน่อย ลืมตาขึ้นมาสิจ๊ะ ไม่เอา ฉันกลัวหน้าหมอ อยากฟังแต่เสียงไม่อยากเห็นหน้า มันคนละรุ่นกันแล้วนอ รุ่นที่สองหล่อฟ้า รุ่นนี้ไม่ต้องใจมันค้างรุ่นเรานี่มีปัญหา รูปร่างหน้าตาเราเหมือนกากปลา โอ้นวล เออนาง นี่หมอมาใหม่ หมอเทวดา ลุกขึ้นสิจ๊ะ ลุกขึ้นมาดูสิ ค่ะคุณ โอ้พอมองหน้าหมอนี่แสนปวดใจ เท่านาหรือใหญ่น้อง ไอ้น้องกูหายจริงเว้ย เมื่อมอง เห็นหน้าหมอ นี่น้องพอใจเสียนักหนา ฟังเสียงหวานปานเสียงพิน พอได้ยินเหมือนกินยามองหน้าตา แต่แสนล้อนี่น้องพอใจ อ๋อพี่หมอพี่ชื่อหมออะไรเนี่ย ชื่อหมอบุญนำมึงไงเอ่ยทานตะวัน ข้าจะอยากฟังเสียงอย่างนี้พี่ จะกลัวเสียงพ่อเมื่อก่อนเสียงพี่เปลืองการก็น่ากลัว แต่พอเมืองมนุษย์มาหลายครั้งหลายคราวอะ เสียงพี่น้องก็ไม่กลัว มันแปลกจริงๆชื่อหมอบุญนำค่ะ พี่ชื่อหมอบุญนำน้อง พี่ร้องเพลงเองเหรอใช่อุ้ยหน้าตาก็หล่อเสียงก็ไพเราะเพราะพริ้ง มึงได้ยินเขาพูดถึงกากเปล่ามั้งไหม ไม่ แม่สู้กับอรอมึงละมาโกรธกู มันแปลกจริงๆเสียงนี่ทำให้มนุษย์ หายป่วย ค่ะ เฮ้ยไอหมอเปียกฮะ แม่ควายกูป่วยหนักอยู่ตวง ไปร้องเพลงให้แม่ควายกูหายป่วยได้ไหม ผม รักษามนุษย์ครับ ถ้าเป็นหม้อจัดหม้อควายมันต้องปูนแก้วคนลั่งไอ้ปูนแก้วแหละมันดีไปให้กูจริงๆ ทานตะวัน ทำไมเหรอคะพี่คิดออกแล้ว เดี๋ยวพ่อมามันก็กินในพวกนี้หมดมันจะสว่างแล้วน้อง ที่พ่อยังไม่รู้เหรอยัง กูแอบเข้ามาหลังตำหนัก ไม่นะ ที่กินหมอนี่ไม่ได้นะ ก็มีทางเดียวกูยกมึงให้ ไอ้บุญนำ มึงไปอยู่เมืองมนุษย์เถอะน้อง แต่ถ้าพ่อมาถามว่าทานตะวันไปไหนแล้วพี่จะบอกพ่อไงผมก็พูดความจริง กูยกให้มนุษย์ไปแล้วแล้วพี่รู้ไหมอะไรมันเกิดขึ้น รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม้กระบองพ่อลงบนกระบาลกูตายเนาะ นี่ฉันจะรับได้เหรอ พี่ช่วยชีวิตน้องมาโดยตลอดพอน้องหายป่วย จะฆ่าพี่อย่างนั้นได้เหรอ มึงอยู่ในเมืองยักษ์มึงก็รู้ สักวันหนึ่งมียักษ์ที่ประจบสอพลอ มาขอมึงไปเป็นเมีย แต่มึงจะเป็นเมียของยักษ์ได้กี่วันเดี๋ยวมันก็แดกมึงนั่นแหละมึงก็ตาย ไปเถอะน้อง เมืองมนุษย์ก็อยู่กันอย่างดีมีสุขกูอยากมีเมียมนุษย์จะตาย แต่คงไม่มีมนุษย์ไหนเอากูเป็นผัว มึงเอาหัวกูผัวได้สักคน มี แม่ไม้อายุ72รุ่นสาวรุ่นเจ้าเมืองชั่วรุ่นเราแก่สักนิดแต่ได้ เป็นไม้ลูกมันคน ชื่ออะไรอ่ะเพลงแม่กูนั่น น้อยมาคิดปลื้อหยอกแม่กูให้อยาก มึงอย่าเจ้าแต่กูลอกไอ้พอได้ลบเมืองนี่ หรือจริงๆมึง ถ้าตาไว้เด็กเล่นยนเนี่ยพอมันรับนี่ ได้เลยอาจารย์เปียก ลูกมันคนหนึ่งใช่แต่โบ แหม่มกู แล้วพ่อมาล่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ทานตะวันเธอไปอยู่กับพี่ พี่จะพากลับไปพระมหานครศิลาทอง เขาจะให้พี่เป็นองค์ราชาแน่นอน และยิ่งมีเธอไปเป็นตัวประกัน ความมั่นใจจะเกิดขึ้นในกลุ่มมนุษย์พี่จะให้เธอเป็นองค์ราชินีเห็นไหมเห็นไหมมึงได้เป็นองค์ราชินีในเมืองมนุษย์แล้วกูก็จากเมืองยักษ์ รับตะวันกูจะไปอยู่เมืองมนุษย์ แต่งงานกับไอ้เพ่งมันเอาจริงหรอเบียกับกูแล้ว มันต่ำตายก็นอนรอรามนั่น ไอ้มึงเชื่อกูแต่ถุงเท้าวันนี้ ไปเถอะ มึงจะช่วยกูได้ยังไง พ่อตีกูตายแน่ อาจารย์เปียกช่วยได้เรื่องแค่นี้เออใช่อาจารย์เปียกมีแค่คนเดียวทุกอย่างเรียบร้อย กูจะยกย่องให้เป็นอาจารย์ของกู นะอาจารย์เปียกนะ เออแต่วันกูแต่งงาน อาจารย์เปียกนำเจ้าบ่าวไปหาไอ้เพ่งนะแล้วอีตุกคำ กูทำใจเกลียดมึงไงแรงมากกูย้อนในพอเลี้ยงมึงทุบจะตายโอ่งเลยแหล่เดี๋ยวอุบาท นั้นเราไปแต่น้อง สว่างขึ้นมาจะลำบากนะ น้องลาก่อนนะพี่นะ ไปแต่น้องเดี๋ยวพี่จะตามไป ผมลาก่อนกูฝากอีทานวันด้วยนายบุญนำไม่ต้องห่วงหรอกครับ ไปอยู่เมืองมนุษย์เข้าสู่ธรรมะก็เข้าสู่อ้อมอกสวรรค์ ทุกอย่างจะปลอดภัย ท่านไปเมืองผมนั้นต้องปฏิบัติเหมือนชาวมนุษย์ มีศีลห้า เออกูทำทุกอย่างแล้วแต่อาจารย์เปียกบอกอะไร ผมลาครับ กูแกล้งพูดไอ้ทานตะวันมันไปเนี่ยอาจารย์ กูไม่มีทางจะอยู่รอดสว่างขึ้นมาพ่อมาเยี่ยมอีทานตะวันมึงคอยดูดิ มันถึงไม่เจออีทานตะวัน พ่อมันต้องถาม ไปเปลืองการน้องไปไหนกูบอกว่ายกให้มนุษย์หลังจากนั้นกูไม่ได้มีโอกาสได้ชี้แจงเหตุผล ไม้กระบองจะลงบนหัวกูเนี่ย มึงไม่สู้ไม่ได้ ประเพณียักษ์ลูกสู้พ่อไม่ได้ เพราะยักษ์มันกลัวลูกจะปฏิวัติ มันจะเรียกยักษ์อื่นมาตีตาย ถ้าไม่ใช่พ่อหรอกกูไม่เกรงใจหรอก ถ้าพ่อแม่ผัวแม่มันก็คือพ่อ ไม่เอ้ย ผัวแม่ก็คือพ่อมึงอย่าคิดแบบนั้นของที่มันเหมือนกันแต่มันไม่ใช่เหมือนกัน เมืองยักษ์แต่ที่99เป็นพ่งกินแล้วเค็มเกลือทุก แต่ที่99เป็นพ่งกินแล้วหวานน้ำตาลมึงเห็นไหมน้ำตาลกับเกลือเหมือนกันนั่น แต่ความเค็มมันยืนยันว่าเกลือความหวานมันยืนยันว่าน้ำตาล และผัวแม่กับพ่อไม่เหมือนตรงไหน มึงเห็นต้นม่วงไหมต้นม่วงกากวากม่วงขึ้นปลายม่วงเหมือนน่ะ เออกูรู้จัก ถ้ากากวากขึ้นเต็มปลายม่วงมะม่วงนั้นตาย มึงต้องคิดแต่ว่ามันมีแต่กากวากเท่านั้นที่ได้ขึ้นปลายม่วง มึงเคยเห็นต้นม่วงออกปลายกาฟากไหมไม่มีไม่มี นั่นมันเหยิมหรือเป็นหรือไม่หนึ่ง มึงรักพ่อไหมรัก พ่อสั่งกูทำพ่อห้ามกูหยุด มึงรักพ่อพ่อต้องรักมึง มึงห้ามมึงสั่งพ่อต้องปฏิบัติไม่ฟังนั่นกาฟาก พ่อต้องรักลูกลูกรักพ่อ กากวากนี่มันไม่ใช่มันอยู่กินอาหารปลายม่วงแต่มันต้องการทำให้ม่วงนั้นตาย นั่นคือพ่อแม่ โอ้จริงเว้ยไอ้บัดซบเว้ย มันใช่กูไปเอามนุษย์มาตั้ง10 กว่าปีแต่มันไม่เคยไปกูโดนมนุษย์ด่าโดนมนุษย์ทำร้ายถึงตัวมันเล็กแต่บางครั้งมันมีปัญญา มันไม่เคยฟังพ่อแม่ มึงให้กูทำไงบอกตรงๆว่ายกกีตานวันให้มนุษย์ไปแล้วเพราะได้ไปอยู่กับมนุษย์ได้เป็นองค์ราชินีใหญ่โต ต่อไปเราเป็นมิตรประเทศกัน เมืองมนุษย์ไม่มีที่ดินนี่ทำมาหากินเพราะมนุษย์มันมาขยันมันเพียรขึ้นบนเขาบนไร่นาโรงร้าน ที่ดินเมืองยักษ์มีเยอะคอยระบายมัน มีเยอะคอยระบายมนุษย์ไปอยู่เมืองนี้ ได้ช่วยกันในเป็นมิตรประเทศมึงมีน้องเคยเป็นองค์ราชาในนครนิลาทอง แล้วก็กูมีเมียอีเพ่งเป็นมนุษย์ ไอ้นั้นบายบายกูคอยแต่งงานให้แม่ไม่เหลือตุ่มนั้น อย่างว่ามันนั่น ตกลง พรุ่งนี้กูจะบอกแล้วถ้ามันไม่ยอม เอากระบองตีกระบาลจัดหน้าก่อน มึงไม่ใจเกรงใจเลยพ่อแม่ไม่ใหญ่พอถ้ามันตกลงเห็นด้วยพ่อแม่พาไปด้วยตะวันนู้นนะไปรำกลองยาวกัน ขอบคุณมากอาจารย์เปียกนั่งลงลูกพอ อีตบไว้ต้องร่ำทีเดี๋ยวมึงอีตบกับมาพอครับ ให้อยู่เลยนะอาจารย์ เบลอต่อไปเบลอให้ตายมาหยัดแม่ คนพันนี้เอาแล้วกูแรง หน้าเจ้ากูแม่ปุ่นแก้วให้ บนวัดนั้นออกที่ มันพลื้มั่งรู้สึกมันสดชื่นในหัวใจกูลาก่อน มึงนี่เหรอลูกเลี้ยงเมียกูแลจะมาหน้าเรื่อง